ไขรหัสลับ ทำไมบางคนกินเผ็ดได้เป็นไฟ ส่วนเราแค่พริกเม็ดเดียวก็ยอมแพ้ เรื่องจริงหลังจานส้มตำที่คุณอาจไม่เคยรู้ เคยสงสัยกันไหมคะ เวลาไปกินข้าวกับเพื่อนในแก๊ง มันต้องมีอยู่คนนึง คนที่เป็นเหมือนร่างอวตารของพริก คนที่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วต้องเติมพริกป่นอีก 4 ช้อน สั่งส้มตำต้องเผ็ดเผ็ดนัวนัวพริกหมดสวนไปเลยป้า ในขณะที่เราแค่โดนพริกเม็ดเล็ก ๆ ในผัดกระเพรา ก็คือต้องยกน้ำขึ้นมาดื่มเป็นลิตรๆแล้ว ปากก็บวมเจอ เหงื่อแตกพลักๆ เหมือนไปวิ่งมาราธอนมา ภาพที่เห็นคือเพื่อนคนนั้นนั่งกินสบายใจเฉิบ หน้าตาฟินสุดๆ เหมือนกำลังกินขนมหวาน แล้วก็หันมาถามเราด้วยความเป็นห่วง หรือเปล่าว่า เฮ้ย เป็นไรปะ แค่นี้เองไม่เผ็ดเลยนะ คำว่าไม่เผ็ดเลยนะ ของเขาเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราตั้งคำถามกับชีวิตว่า เราเกิดมาผิดพลาดตรงไหนทำไมลิ้นของเรามันช่างบอบบางเหลือเกิน วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันค่ะ เราจะดำดิ่งลงไปในโลกของความเผ็ดร้อน มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วการเป็นยอดมนุษย์สายเผ็ดเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วถ้าเราเป็นคนที่ไม่แตะความเผ็ดเลย ชีวิตเราจะพลาดอะไรไปไหม ก่อนอื่นต้องรู้จักพระเอกของเรื่องก่อน พระเอกที่ทำให้โลกร้อน เอ้ย ลิ้นเราร้อน นั่นก็คือสารที่ชื่อว่าแคปไซซินค่ะ เจ้าสารตัวนี้แหละที่อยู่ในพริกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนู พริกชี้ฟ้า พริกหยวก พริกหวาน อันหลังนี้มีน้อยมากๆ มันคือตัวการที่ส่งสัญญาณไปหลอกสมองของเราว่า ไฟไหม้ ในปากกำลังมีไฟไหม้ ความจริงคือในปากเราไม่ได้มีอุณหภูมิสูงขึ้นเลยแม้แต่องศาเดียว แต่มันคือการเล่นตลกของสารเคมี ที่ไปกระตุ้นตัวรับความเจ็บปวดที่ลิ้นของเรา ซึ่งเป็นตัวรับเดียวกับที่ใช้รับความร้อน สมองเราก็เลยตีความไปว่า ร้อน เจ็บ ร่างกายเลยสั่งการให้ขับเหงื่อออกมาเพื่อระบายความร้อน มีน้ำมูกน้ำตาไหล เพื่อชะล้างสารแปลกปลอม นั่นแหละค่ะ ที่มาของอาการทุรนทุรายของเราเวลาเจอกับพริกทั่วไป แล้วทำไมเพื่อนเราถึงทนได้ล่ะ มันมีหลายปัจจัยเลยนะ อย่างแรกคือความเคยชินค่ะ เหมือนการออกกำลังกายแหละ ยิ่งเรายกน้ำหนักบ่อยๆ กล้ามเนื้อก็ยิ่งแข็งแรง ลิ้นก็เหมือนกัน คนที่กินเผ็ดมาตั้งแต่เด็ก ตัวรับความเจ็บปวดที่ลิ้นมันจะค่อยๆ ชินและทนทานมากขึ้นเรื่อยๆ สมองจะเรียนรู้ว่า อ๋อ ไอสัญญาณไฟไหม้หลอกๆ นี่อีกแล้วเหรอ ไม่ต้องตกใจมากก็ได้ ความรู้สึกเผ็ดเลยลดลง อีกอย่างก็คือพันธุกรรม อันนี้โทษใครไม่ได้ ต้องโทษพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พูดเล่นนะ งานวิจัยบางชิ้นบอกว่าจำนวนหรือความไวของตัวรับความเจ็บปวดบนลิ้นของแต่ละคน มันไม่เท่ากันมาตั้งแต่เกิด บางคนเกิดมาพร้อมกับลิ้นเทพ ที่ทนทานกว่าคนอื่น ก็เลยกินเผ็ดได้เก่งกว่าเป็นเรื่องปกติ เอาล่ะ เกริ่นมาซะยาว ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องหลักกันดีกว่า ว่าการเป็นนักรบสายเผ็ดเนี่ย มันมีด้านสว่างกับด้านมืดอะไรบ้าง
ด้านมืด ราคาที่ต้องจ่ายของเหล่านักรบสายเผ็ด พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง และราคาที่ต้องจ่าย การกินเผ็ดจัดจ้านเกินไปบ่อยๆ มันก็เหมือนการใช้พลังพิเศษแบบไม่บันยะบันยัง สุดท้ายร่างกายก็ต้องรับบทหนักเหมือนกันค่ะ สงครามในกระเพาะอาหาร ด่านแรกที่แคปไซซินจะเดินทางไปถึงหลังออกจากปาก ก็คือกระเพาะอาหารนี่แหละสำหรับบางคนการกินเผ็ดจัดๆก็เหมือนกับการเทลาวาลงไปในกระเพาะ มันไปกระตุ้นให้กระเพาะหลั่งกรดออกมามากกว่าปกติทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก หรือที่เรียกว่ากรดไหลย้อน ใครเคยเป็นจะรู้ว่ามันทรมานแค่ไหน เหมือนมีไฟสุมอยู่ในคอ ยิ่งในคนที่เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วนะ การกินเผ็ดเข้าไปก็เหมือนเอาน้ำเกลือไปราดแผลสดๆเลยล่ะ ปวดจี๊ดแน่นอนค่ะ ศึกหนักในห้องน้ำยามเช้า อันนี้อาจจะฟังดูทะลึ่งหน่อย แต่เป็นเรื่องจริงที่ทุกคนต้องเจอ ร่างกายของเรามันไม่ได้ย่อยเจ้าแคปไซซินได้ทั้งหมดค่ะ ดังนั้นเมื่อมันเดินทางมาถึงปลายทาง นั่นก็คือลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ตัวรับความเจ็บปวดที่บริเวณนั้นมันก็ยังทำงานอยู่นะคะ ผลลัพธ์ก็คือ อาการแสบตอนเข้าห้องน้ำในเช้าวันรุ่งขึ้นนั่นเอง บางคนถึงกับบอกว่ามันคือวงแหวนแห่งไฟกันเลยทีเดียว ถือเป็นบททดสอบสุดท้ายที่นักรบสายเผ็ดต้องเผชิญ ลิ้นชาจนไม่รู้รสชาติที่แท้จริง การกินเผ็ดจัดจ้านเป็นประจำ มันอาจจะทำให้ลิ้นของเราด้านชามากขึ้นเรื่อยๆก็จริง แต่นั่นก็หมายความว่าเราอาจจะสูญเสียความสามารถในการรับรสชาติที่ละเอียดอ่อนอื่นๆ ไปด้วยค่ะ รสหวานจางๆของผัก รสเค็มอ่อนๆของซุป หรือความหอมของเครื่องเทศบางอย่าง อาจจะถูกความเผ็ดกลบไปจนหมดทำให้เราต้องกินอาหารรสจัดขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้รู้สึกว่าอร่อย ซึ่งนำไปสู่การติดเค็มติดหวานที่ไม่ดีต่อสุขภาพในระยะยาว เผ็ดจนนอนไม่หลับ เคยไหมที่ไปจัดหนักมื้อดึกกับเพื่อนส้มตำปูปลาร้าเผ็ดนรกแตก แล้วกลับมานอนพลิกไปพลิกมาทั้งคืน นั่นเพราะความเผ็ดมันไปกระตุ้นอุณหภูมิร่างกายให้สูงขึ้นไงคะทำให้ร่างกายรู้สึกไม่สบายตัว กระสับกระส่าย นอนหลับได้ไม่สนิทเท่าที่ควร ตื่นมาก็เลยไม่สดชื่นเท่าไหร่เลย ดังนั้นการกินเผ็ดมันก็เหมือนดาบสองคม มีทั้งประโยชน์และโทษในเวลาเดียวกันเลยล่ะค่ะ แล้วถ้าฉันเป็นทีมไม่กินเผ็ดเลยล่ะ ชีวิตจะพลาดอะไรไปไหม มาถึงคำถามสุดท้ายสำหรับชาวโลกผู้รักความสงบของลิ้น คนที่ไม่กินเผ็ดเลยแม้แต่น้อย แค่ได้กลิ่นพริกก็จามแล้ว จะบอกว่าคุณพลาดอะไรในชีวิตไปไหมคะคำตอบก็คือ ไม่เลยแม้แต่น้อย จริงอยู่ที่คุณอาจจะพลาดความฟินจากสารเอนโดรฟินที่หลั่งออกมาหลังกินเผ็ด แต่นั่นไม่ใช่หนทางเดียวที่จะมีความสุขได้นี่นา การกินของอร่อยๆที่ไม่เผ็ด การดูหนังที่ชอบ การฟังเพลงเพราะๆ ก็ทำให้เรามีความสุขได้เหมือนกันค่ะ ส่วนประโยชน์ด้านสุขภาพอื่น ๆ ที่เล่ามา ทั้งเรื่องการเผาผลาญ ทั้งวิตามินต่างๆ เราก็สามารถหาสิ่งเหล่านี้ได้จากอาหารและเครื่องเทศอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ ขิง ข่า ตะไคร้ กระเทียม อบเชย พวกนี้ก็มีคุณสมบัติเจ๋ง ๆ ที่ช่วยสุขภาพได้เหมือนกัน โดยที่เราไม่ต้องทนทรมานกับความเผ็ดร้อนเลยค่ะ การไม่กินเผ็ดอาจจะทำให้คุณได้เปรียบนิดหน่อย เวลาไปสังสรรค์กับเพื่อนสายโหดในประเทศไทย ที่อาหารส่วนใหญ่มีรสเผ็ดนำ แต่ในทางกลับกัน คุณคือผู้ที่โชคดีที่จะได้สัมผัสกับรสชาติที่แท้จริงของวัตถุดิบต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ คุณจะรับรู้ได้ถึงความหวานของกุ้งสดๆ ความหอมของใบโหระพา หรือความกลมกล่อมของน้ำซุปได้อย่างชัดเจน กว่าคนที่ลิ้นชินชากับความเผ็ดไปแล้ว บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นนักรบสายเผ็ด หรือทีมลิ้นสันติภาพ มันไม่มีใครถูกใครผิดค่ะ ความเผ็ดไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่าของคน หรือความอร่อยของอาหาร มันแค่รสนิยมอย่างหนึ่งเท่านั้น สำหรับสายเผ็ด จงภูมิใจในความสามารถของคุณ แต่อย่าลืมฟังเสียงร่างกายตัวเองด้วยนะ ถ้าเริ่มรู้สึกแสบท้อง หรือเข้าห้องน้ำแล้วทรมาน ก็อาจจะต้องลดระดับความเผ็ดลงมาบ้างนะ กินเผ็ดเพื่อความอร่อยและสุขภาพดี ไม่ใช่กินเพื่อทำลายกระเพาะตัวเอง สำหรับสายไม่เผ็ด คุณก็ไม่ได้พลาดอะไรไปเลย จงมีความสุขกับการละเลียดรสชาติอาหารในแบบของคุณต่อไป แต่ถ้าวันไหนอยากลองเปิดใจ ลองเริ่มจากพริกหยวก พริกหวาน หรืออาหารที่มีรสเผ็ดอ่อนๆดูก่อนก็ได้ค่ะ ใครจะไปรู้ คุณอาจจะค้นพบโลกใหม่ที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะกินเผ็ดหรือไม่เผ็ด ความอร่อยและความสุขบนโต๊ะอาหารต่างหากที่คือสิ่งสำคัญที่สุดจริงไหมล่ะคะ เอาล่ะ เล่ามาถึงตรงนี้ก็ชักจะหิวซะแล้วสินะ ขอตัวไปสั่งส้มตำก่อนนะ เอาแบบพริก 2 เม็ดพอ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า